นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรเอาอีกแล้วว่างแล้วไปเมืองนึงมาอีกแล้ว
นมัสการค่ะ
เอา
บ่ได้เดะบ่ได้เดะต้องต้องเอายาวๆ
เนาะเอาไม้ก็ต้องเอาไม้คือกันนี่ครับอาจารย์
มันก็บ่เฮ็ดเที่ยเดียวมันพร้อมกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
ไว้ตั่ว
มันสิปนกันครับอาจารย์
มันสิปน
ปนกัน
ว่าก็ไปตัดเครื่องตัว
กัน
อ่า
บุย
FC สับสน
ถ่ายได้30 นาทีก็ตัดเครื่องคนละ15นาทีก็ได้ตัว
โอ้ย
เอา
เพราะว่าแนวทางเล่าวัฒนาที่ผมลงช่อง ผมก็ลงเฉพาะของอาจารย์ไข่
อืม
อันของของผู้อื่นบ่ได้เอามาลงแม่นบ่
ของพระอาจารย์ผู้เดียว บอกผมบ่ลงครับบ่บ่ได้ลงลงเฉพาะ พอดีเพราะว่าปกติก็อยู่นี่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอาแนวทางฝาก
ค่ะ
FC นำเพิ่นผู้เพิ่นติดตามก็หลายจังซี่นะ
ค่ะ
อาๆๆๆ
ครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับ มาตามความเคลื่อนไหวแนวทางรัฐบาลที่ครับบัดนี้1 ตุลาคม
ของอาจารย์ไข่เนาะ
หลังจากพระอาจารย์ไข่ให้ 66 ไว้ตั้งแต่ตองวดโอ้ยบ่แม่น
อันเว้าไป
อัน
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เมื่อเมื่อใดมื้อวานนี่ก็เขียนอัน65เดะมื้อวาน
ให้ศูนย์หกหนึ่ง
บ่
จัก
ค่ะ
แม่น
เป็นแนวใดสมองเจ้านี่
บ่ทันได้ให้จักเที่ยได้เลขหวยน่ะมีแต่คนมีโชคเอาไปเฮ็ดเอาเองหมด
โอ้ยคือเว้าเป็นตาย้านที่บัดนี้
เว้าเองหมดติ
นี่
อืม
มาแล้วนี่
เอ
อืม
อันมันคือเว้าความฝันให้ฟังซื่อๆนะ
่อ พระอาจารย์ว่าความฝันสู่ฟัง
อืม
เนาะฝันตองวดก็คือ ฝันว่ามีคนเอาไข่มาให้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์ช่วงนั้นศูนย์ให้ว่าโมโห เอามาให้หยังก็ดอแค่เดียแต่เอามาให้ยามไหนก็บ่ถือจับไข่ได้ดึกลงข้างล่างเลย ดึกลงไปแตกไข่แตกเพราะสิ่งสมอนอายลงไปเบิง
เอิ้นเบ้
เห็น
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตาสิ่งแต่น้อยแล้วไปเบิ่งสมอง
สิ่งตาน้อยลงไปเบิงนะ
ถึงจะมอดอายว่าซั่น
อาย โทษแต่ว่าซุมื้อนี้
เห็นเลขหกหนึ่งครับ อยู่ไข่แดงว่าสั่น
อา
นะครับอยู่ไข่แดง
อืม
เลขหนึ่งนี่ชัดเลย เลขหนึ่งนี่ชัด แต่ว่าเลขหกบอกค่อยชัดปานใดนะครับ คนมีโชคจับรอบแรกจับเป็นศูนย์หกหนึ่งแต่แปลว่าพระอาจารย์ว่าเลขหนึ่งมันชัด แล้วก็ไข่มันก็เป็นศูนย์ก็เลยจับเป็นหกศูนย์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นมาครับ เด็กน้อยสิบหาคนมาสามคืนซ้อน อันนี้เท้าความเดิมนะครับเท้าความเดิมก่อน มาสามคืนซ้อนคืนแรก
มาขอเงิน
มาขอเงินคนละสิบห้าบาท
ค่ะ
เอาไปร้อยให้ก็บ่เอาสิให้ร้อยหนึงก็บ่เอาสิให้ยี่สิบบ่เอาสิเอาสิบห้าบาทเท่านั้น เอิ้นขึ้นมาเทิงกุฏิก็บ่ขึ้นมายืนยันว่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เลยเขียนเลขสิบห้าไว้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการเงินสิบห้าบาท
อืม
คืนที่สองกลับมาอีกบอกว่าว่าพ่อมาขออีกคนละสิบห้าบาท
ย้ำนี่หั้นน่ะ
กะผมก็คิดว่าสิสิสิมาย้ำหรือเปล่าบ่จักเนาะอันนี้คือเฮาเฮากับวิเคราะห์กันเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตามความฝันคือ
เที่ยที่สองอั่นป้ากุลบ่ได้มานำหมู่
ถ้าตามความฝันก็คือเขามาขอเงินอีกคนละสิบห้าบาท
อ๋อ
นะครับ หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ให้ไปคนละสิบห้าบาทอีกคือเก่าเหรียญสิบกับเหรียญห้านะครับ FC ก็คอมเมนต์มาดิหนึ่งศูนย์ห้าแอดหนึ่งศูนย์ห้าซั่น <laughs> เหรียญ10กับเหรียญ
อืม15
ครับ
อา
อันนี้ก็คือแล้วแต่อ่า
อันนั้นคือเออแม่นๆบางทีก็โป้ของเพิ่นอีหลีเดะแหล้ว
ความคิดเห็นไผมัน นะครับ แล้วแต่สิสิสิวิเคราะห์ แม่นอีหลีตั่วครับ
อา
บางทีก็โปของเพิ่นอีหลีนะครับบัดนี้คืนที่สามมาอีกบาดนี้
อืม อ้าว
มาขอบคุณพระอาจารย์นะครับ โอ้ยขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ สิ่งที่เขาสิเอาเงินไปเฮ็ดนั่นเขาสำเร็จแล้วนะเขา เพิ่นสิไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่จักนำความคิดผมเนาะ
เอาถ้วยสิบห้าบาทมีอยู่บ่
ส่วน15บาทบ่มีก็เลยมาขอเพิ่มอีก15เป็น30นั่นเด้
อ๋อ
แน่
แน่
ก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มประมาณนั้นก็บ่จัก
อืม
อัน
นะครับ
สามสามศูนย์เอาอยู่บ่
นี้ อันนี้พระอาจารย์บ่ได้ว่าแล้วไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะบ่ได้ว่าจักเที่ยเลยมันแต่คนมีโชคคนเว้าเองหมดเด้อ
เอ้า
เอาไปแล้ววันนี้ก็ได้
พระอาจารย์ว่าจะเข้าไปเฮ็ดหยัง
เอ้ย
เขามาขอทีละ15บาทพระอาจารย์บ่ได้ว่าเขาเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
พระอาจารย์บ่ได้ว่าเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ่าอันนี้คนมีโชคจัดการเองหมด
แปลงเอาหมด
เออ
เอ้าก็สิก๋วยเตี๋ยวตั่วก็สิ
ติ
อาจารย์
30 บาทเนาะ
พระอาจารย์มาถ่ายใส่คนมีโชคหรือเปล่า
นั่นล่ะครับ คืนที่สามมามาขอบคุณพระอาจารย์ครับ
อา
เพราะว่าเขา
สำเร็จแล้ว
เขาสำเร็จแล้วเขาเขาอิ่มแล้วรึอิหยังก็บ่จักเนาะ
อืม
นะครับ ประมาณนั้นหั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าบ้าหรือสิมาย้ำที่15นะครับ จบแล้วครับ
อืม
ล่าสุดมีส่ำนั้น
บัดนี้พระอาจารย์เว้าต่อบ่บัด
บัดนี้สิเป็นพระอาจารย์เว้าต่อเดะบาดนี้
อา
คนมีโศกว่าหมดแล้ว
อืมเว้าหยังล่ะฮะนี่
ฮะ
คือญาติไปเว้าหมดแล้ว
ญาติเว้าเบิดแล้วติ
ย้านเว้าเบิด
อืมจักสิเว้าหยังแหล้วบัดบ่มีความสิเว้าได้บาดนี้
อา มีฝันต่อ
เอ้า
เว้าอัน
อีกบ่นี่
เว้าอันฟันใหม่นี่ล่ะค่ะ
มันก็แม่นตัวเก่าหั่นล่ะ
นั่นเห็นบ่
นั่น
นั่นฟังฟังบัดนี้ฟังนั่น
15 เพราะว่ามีผัวกับเมียใส่ซองมาถวาย
อา
ก็บ่ได้ว่าจักจักมันใส่เท่าใดบุก็บ่ว่า เขาไม่สังฆทานว่าง่ายๆนะในความฝัน
อืมผัวกับเมียบ่ครับ
อือผัวกับเมีย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
สี่กับหก
แน่
เนี่ย
อีกแล้วคนมีโศกว่า
มันแฮ่งหลายจะไปว่ามันเขาไม่สังฆทานเขาเลย
โอ้ อ้าว
ใส่มาอันอันก็เลยมาว่ามันก็ก็เลยให้เรียบร้อยจังก็ก็เลยถามว่ามาจากไสล่ะคือพากันเคยเห็นหน้ากันมาแต่ไกลอยู่ครับว่าซั่นผัวกับเมียน่ะ
อืม มาถวายสังฆทาน
อืม
ซองมาพร้อม
ที่เฮ็ดไปไผสังฆทานเฮ็ดไปให้ลูกว่าซั่น
ไปให้ลูก
อืมแล้วลูกตายนะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดหยังก็นั่นบ่หลายดอกเฮ็ดเพิ่นแล้วก็มานั่งคุยกับเพิ่นอยู่นั่นล่ะเป็นจั่งใดมาไสกันเพิ่นก็ถามเพิ่นไปหั้นล่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็ว่ามาแต่ไกลอยู่นะแต่เพิ่นบ่บอกว่ามาจากไสนะ
ครับ
มาแต่ไกลแล้ววันนี้ก็ก็ได้คุยกันโดนเติบหั้นล่ะ
ครับ
ตกลงเพิ่นก็เลยขอลาตัวขอขอขอตัวกลับหั้นนะ
อืม จักนาทีครับพระอาจารย์
โอ้ยอย่าไปฟังบ่บ่ได้เบิ่ง
บ่ ห่าเที่ยเพิ่นบอกว่าหลายนาทีแล้วขอ
บ่
ขอขอลากลับจั่งซี้
มันบ่คืออั่น ช่วงนั้นตอนนั้นเพิ่นสิบอกเบิ่งนาทีพร้อมตัวเวลา
บ่ครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้บอกเนาะ
อืม อันน่ะก็เลยเขาก็เลยกลับก็เลยมานั่งก็เลยมาอ่านชื่ออยู่นี่ล่ะ
ครับ
อ่านชื่ออันอันที่เขาเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเพิ่นนั่นน่ะ
ครับ
มาเปิดแล้วเปิดมุกซ่อมก็น่าว่าซั่นดอก
ครับ
เปิดมุกซ่อมมีเงินอยู่15บาทนี่
แน่
แน่
แนะ
เงินในซองมี15บาท
เออ
เป็นใบหรือเป็นเหรียญค่ะอาจารย์
เป็นเหรียญ10 กับเหรียญ5คือเก่า
โอ้ยเนาะใบ15มีอยู่บ่
บ่ใบละ10บาทมีอยู่แต่เก่า
ฮะ
อืม
น่ะ
โอ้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 อ๋อแตะเก่าเนาะ
มันมีอยู่ใบละ 10 นั่นล่ะ
มีแต่เก่าเนาะ
15บาทเหรียญ10กับเหรียญ5คือเก่าเบ้ยผมสิเขียนอิหยังเพิ่มไปเนาะบาดนี้
บ่เพิ่มแล้ว
บ่เพิ่มแล้วเอามันโป๊ะอันเท่านี้ล่ะ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าเขียนบ่
อืม
อืมไปเขียนได้จัง
FC เพิ่นสิ
เหรียญ10 กับเหรียญ5ไหมครับ
เพิ่นสิเฮ็ดเอาเองดอก
โอ้ยไปเขียนได้หยังอย่าไป
เพิ่นสิเฮ็ดเอาเองดอก
เพิ่นสิเฮ็ดเอา
เอาอย่าเอาหลายตัวเอาเท่านี้เอาถูกแล้ว
เพิ่นสิเฮ็ดเอาเองหรอกเนาะ
แม่น
เอา
เขาบ่ได้ว่า 05 จักเที่ยดิ
เอามันจางๆโลด
ครับ
เขาบ่ได้ว่า 105จักเที่ยเขาว่า15บาท
กำแพงก็พังล่ะ อืม
15บาท
เออ
บัดนี้ล่ะบัดกำแพงสิแล้วบัดนี้อย่ามันพังอีกเด้อ
อืม มื้อนั้นฝนตกแรงอยู่ ตกแรงอีหลี
แห้งจ้ะ
น้ำบัดนี้
น้ำปลาเนาะเอิ้นน้ำปลาซะเป็นหยัง
น้ำบ่ป่าหรอกครับน้ำวัดนี่ล่ะ
วัดป่าศรียา
น้ำในวัดนี่ล่ะ
มันนั่นดินบ่แน่นบ่ฮะ
เย็น
มันไหลออกบ่ทัน
บ่บ่มันไหลออกบ่ทันบัดนี้
ท่วมขึ้นครึ่งกำแพง น้ำน่ะ
มันลงมันลงแก่เดียวเนาะมันค่อย
กำแพงก็ได้พังบัดนี้พังข้างหนึ่ง
บ่ได้ใส่เหล็กเส้นบ่
ใส่
ใส่อยู่มันก็รับน้ำหนัก
บ่คือว่าหนึ่งอั่นเพิ่นเจาะเจาะรูอยู่เจาะรูใต้น่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็บอกเพิ่นเจาะอยู่นะ
ครับ
ให้น้ำปล่อยน่ะบัดนี้ก็ได้เอาดินไปถมทีนี้มัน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 ต่างกันโพดอะนะ
อืม
มันเลิกโพดน่ะคันคันมันบ่ดินไปถมก็สิไปกองกันน้ำก็สิท่วมกันอยู่หั่นก็สิพังคือเก่า
อืม
บัดนี้เอาดินไปถมไปปาดที่ราบมันก็ลืมบอกเพิ่นเจาะใหม่ให้นี่
อืม
เจาะซ่องน้ำไหลแล้วมันก็เลยพังนี่
อื ม
เอาอันนั้น้ใส่แหมเอาท่อ
โอ ย
PVC
ก็นั่นน่ะเพิ่นเจาะแล้วเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วที่แรกน่ะ
เพิ่นจอเพิ่นจอใส่หมด
ครับ
อืม
เพิ่นเจาะใส่มาแล้ว
มันค่อย
แต่ว่าบัดนี้เขาได้เอาหินไปถมมันนะก็ว่ามันเลิกโพดจังซี่นะ
อืมได้ตันไว้
เทิงหนักดินเทิงหนักน้ำเอาง่ายๆ
อืม บัดนี้
แบบว่ามันอุ้ม
เลยลืมบอกเพิ่นเจาะมื้อนั้นน่ะเออดินใส่แล้วลืมบอกเพิ่นเจาะว่าเจาะให้ใหม่เด้อให้น้ำมันไหลออกนั่นน่ะนะ
ครับ ครับ
จอแล้วตัดท่อใส่เนาะ
ประมาณห้าช่อง
อืม อืม
อืม
ที่ที่พังนะครับกำแพงประมาณห้าช่อง
พุ่นน่ะ หน้าแห้งพุ่นน่ะติหน้าแล้งพุ่นน่ะติจึงสิได้ซ่อม
อืม
ครับ
ช่วงนั้นฝนตกอยู่
ช่วงนี้ฝนฝนตกอยู่
อืม
ข่าวก็ว่าจะตกแห้งอีก ช่วงนี้ไปนี่อีกครับ
อืม
คนมีโชคสิพาไปลำขอข้าวไปบ่ร้องเพลงก็ร้องม่วนอยู่
อ่ะน้ำท่วมเขาบ่บ่ได้สิบ่ได้
อืม
บ่มีหั้นแหละ
กินเขาว
น้ำบ่มีทางไหนผู้คนสิมีเขาวน้ำดอนก็ท่วม ซุมอยู่กรุงเทพเที่ยวมาหาโทรมาหายาวๆว่าน้ำสิท่วมอุดร
ครับ
อืม มันมีส่ำนั้นล่ะ
เอาสรุปสรุปเนาะ
มา
สรุปล่าสุดครับ
ปล่อย
มีความเคลื่อนไหว
หลายค่ะ
บ่ได้
แต่ว่าไม่เคลื่อนไหวนะครับ
เดือนบ่
มีความเคลื่อนไหวใน
โอ้
ในความฝันของพระอาจารย์ที่ผัวกับเมียมาทำสังฆทานเฮ็ดให้ลูก ลูกที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ หลังจากเพิ่นกลับไปพระอาจารย์เปิดเบิ่งในซ่องก็มีเงิน15บาทครับ อยู่ในซ่อง ถวายเงินก็ถวาย15บาท นี่เน้นเป็นครั้งที่สามค่ะเอานี่นี่นี่เกี่ยวของกับเลข15เป็นครั้งที่สามนะครับเป็นครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่สี่พอเด็กหน่อยมา15คนมาขอเงินไปคนละ15บาทครั้งแรก รอบที่สองมาขออีกคนละ15บาทก็มา15คนคือเก่ารอบที่สามมา15คนมาขอบคุณ นี่คือรอบที่สี่ผัวกับเมียมาถวาย15บาท ในซองสังฆทานนะครับ อันนี้คือความฝันของพระอาจารย์เด้อครับเบาสู่ฟังจากสีมาบ่มาจากสีจังใดกับบ่แน่ใจคือกัน
อันนี้คือฝัน
ครับฝันจังใดกับเบาสู่ฟังจังสั่นเนาะ
ตอนนั้นเนี่ยบ่บอกคนว่าเป็นเลขที่เว้าความฝันให้ฟังมาถามกันสิเว้าให้ฟังกันตัว
อ่านี่คือความฝัน ชอบประจัดขัดกับบ่ต้องเอา
มันตัวเลขก็ก็คนมีโชคจัดการเองหมดดอกกันเนาะ
อืมนี่ตัว
บังเอิญบังเอิญผมฝันครับคือว่าฝันตรงกับพระอาจารย์ครับ แต่601นี่
อืม
เมียไปเที่ยวว่าสั่นพาลูกไปเที่ยววันนี้ผมสิไปฮับขากลับ ไปไปนำหาว่าพักอยู่โรงแรมพอเข้าไปถึงโรงแรม
อยู่ห้อง601เด้อซั่นบ่
มีผู้หญิงมาบอกว่าอยู่ไปห้อง601
อืมอืม
คือคือสิตรงกันแต่ซั่นดิ
ฝันเมื่อใดนี่
โอ้ยฝันแต่หลายมื้อแล้วดิครับ
อ๋อ
มันอันตรายเมื่อเราเห็นแกมาบอกให้ฟังอยู่
แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของไว้มักหยังบัดนี้มักหาสาม
ครับ แม่น ครับมัก53
มักหาสามตีสิลืมนี่บาดนี้
บ่แม่น 53ซื่อๆดิ053 530 305
อ่า อันบัดนี้สิลืมนี่บาดนี้ตัวมันสิออกอะ
หมดซุอันเลย ผมมัก530053
อืมอันหยังก็ว่าไปตัว
จั่งซี้นะ
ผู้ใดปล่อยเลขตัวนี้เข้าทางคนมีโชคหมด
เป็นตัวมักหั้นนะแล้วมื้อนั้นที่เราไปทำพิธี
อ่า อ่าก็เห็น
ที่นิมนต์พระอาจารย์ไป
ในตัวใดล่ะมื้อเออลืมถาม
355 ผมเห็น
คือเห็นคือบ่เห็นเดี๋ยวนี้
ผมเห็น355
คือตาดีโพดแท้
เจ้าบ่จึ้งเบิ่งบ่ค่ะอาจารย์
โอ้ยคนไปโชคส่งมาให้เบิ่งกูสิสิจักตัวใดว่าซั่นดอก
FC เข็นหกโตหลายหลาย
อ่า
เอาข้อยก็เห็นหกตัวแต่ว่า
มันพุ่นน่ะ
ก็เห็นเป็นหกโตอยู่แต่ว่าหันอันมันทางหน้าน่ะมันบ่ชัดปาน
บ่เว้า มันบ่ชัดเนาะ
มันตัวใดบัดนี้
ใดแต่ว่าเราเบิ่ง
หก
แต่
ออกอยู่
ตัว
ว่าเลขสองก็อยู่ไกลแต่คนไม่โชค
เห็นเห็นเห็นบ่คือกันครับสาม
อืม
มันบ่คือกันนี่
แล้วก็นั่นล่ะ
ส่วนมากสิเห็น355รองลงมาคือ255ส่วนตัวทั้งหน้านี่มีทั้ง4 2 1มีทั้ง432อิหยังเพิ่นก็ว่าไปดอกครับ
อืม
มันหก
แล้วแต่ตาไผตามัน
แต่ว่ายามอันยามมื้อเช้าประมาณตีห้าไปเบิ่งอีก เป็นศูนย์นี่หั่น
อืม
เป็นศูนย์ศูนย์ห้าห้า
อืม
จัก
บัดนี้ข้างล่างนั้นจากที่เราเห็นจากจากที่ป้าดงเฮงเห็น
ครับ ครับ
สามเจ็ดบัดนี้เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่งาม
เห็นแต่นั่นคนมีโชคส่งมาให้เบิ่งเอาเขาคือว่าเขาเห็นเลขกูคือบ่เห็นว่าซั่นน่ะ
โอ้ย อ่าเบิ่ง เราต้องเบิ่งตอนช่วงขณะนั้นทำพิธีเดะครับ เพราะว่าภูมิเทวดาเพิ่นมาเขียนไว้ให้
เอาคือได้ยินข่าวว่าสวดแล้วโวโวโวมาซั่นน่ะ
โพโวเลยครับ
อืม
โอ้โหอีหลีดิ
โพโวตัว
ชัดตัวเลขชัดอีหลี
ตัวใดเด้อ
เลขห้างามงาม
อืม
ห้านี่คักอีหลีสอง
ไม่
ปานปานตัวพิมพ์เลย
ตัวเนาะ
อืม
ครับ ปานเลขตัวพิมพ์ไว้
แม่น
เลขห้านะครับ ตัว
อัน
ห้าห้านะชัด
ไอ้
แต่ว่าสาม
FC เขาเจ้าก็ว่าคือกัน
บ่ค่อยชัด
เขาเจ้าก็เห็นคือกัน
ครับ
อืม
ทักบ่เห็นนำไผดอกเบิ่งส่งมาให้เบิ่งได้ก็บ่เห็น
ครับ
เห็นแต่ต้นกัน เห็นแต่นั่น
เห็นแต่ต้นกันเนาะ
ทาแป้ง
เห็นแต่ต้นกันกับทาแป้งเท่านั้นล่ะ
กับ
เอาคือสิแม่นตัว
เอาก็สรุปเนาะ
เออก็สรุปก็มีส่ำนี้ล่ะ
ครับสรุปแล้ว นะครับ ช่วงนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมมื้อนี้เพิ่งจะวันที่ 24แต่จังไดก็บ่เปลี่ยนคือเก่ายังอยู่ยังอยู่ที่เดิมยังยังย้ำอยู่กับที่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความเคลื่อนไหวแต่ว่าคล้ายๆกับมีการมาเน้นย้ำซ้ำเติมลงไปแค่นั้นเองนะครับ ตัวเลขบ่เปลี่ยนครับ
อืมจักโตนั่นเลข
เลขมีสองหางนี่ครับอาจารย์
บ่มีจักโต
ฮะ
เลขมีจักโต
เลขมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ตัว
มีสมีสามชุด มีสามชุด
มีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้าเลขหก
อืม
มีเลขสี่ตัวครับ
อืมนั่นล่ะ
นี่เด้ต่องวดน่ะ
เออนั่นล่ะ
ครับ
อยู่ในหั้นหมด
อ่า
อยู่ในนี่หมด
แต่ว่าสิแม่นตัวใด
อ่ะแต่ว่าอย่าลืมเด้อครับว่า 061 นี่ส61จอเด้
เที่ยวก่อน
อย่าว่าเกต
งวดก่อน
เที่ยวก่อน
เด้ออย่าว่าเกตเด้อ
บ่บ่เที่ยวก่อนที่ให้ไว้สสลา61 จอ
อ่า
มันบ่มา
ก็เป็นศูนย์หกหนึ่งก็ได้คือกันเนาะ
ก็เป็น 061 ก็ได้คือกัน
อ่า
นี่นี่มาก็ยังมามา061 601 อยู่คือเก่า
อืม
นะครับ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกหว่าครับ
สับสนแล้วผู้ฟังก็ได้
เอา เอาโอเคครับผมบัดนี้สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้ครับผม
ถ้าเบิ้ลเบิ้ล00กับ11
ถ้าเบิ้ลเบิ้ล00 กับ 11 นะครับ
ถ้าเบิ้ล
ถ้าเบิ้ลเนาะ
ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
บ่ให้เขียนลงแม่นบ่ค่ะ
เออถ้าเบิ้ล
แถม
บ่บ่เขียนอันนี้คือเว้าให้ฟังซื่อ
อาจารย์
77นำแน่ครับอาจารย์
ๆบ่ยก็สิมาจะเอาหยังว่า11กับ00ตอนนั้นก็ตัวนั้นมาเบิ้ล
แต่ว่าป้าดวงแห้งมักหนึ่งหนึ่งนี่
อืมนั่นล่ะ
แต่ว่า แต่ก่อนก่อนผุนน่ะที่มันออกหนึ่งสองโอ้อันสองหนึ่งนะ
ครับ
มันออกหนึ่งหนึ่งเกี่ยวรุ่นมา
อืม
หามันคือเก่า
อ่ะมันคือเก่า
หามันคือเก่า
เอาจังไรก็ลองไปพิ
ก็สิเอาจังสี่ตัวเวลาก็ได้แล้วตัวนี้
นั่นล่ะมันก็มีส่ำนีู้ล่ะเดี๋ยวกันมีหยังกันนี่ก็จั่งสิบอกดอก
ครับลองไปพิจารณากันด ครับผม
จานก็ไปหาหมอซะ
ครับ
ไปจั่งใดบ่มีหยังจักอย่าง
รถบ่มี รถบ่อยู่
อัน สิไปหาหมอเขาเขาก็บ่ให้ฟรีเนาะหมอก็ได้ก็ถ้าคนมีโชคอยู่
โอ้
คือว่าคนมีโชคมายืมสันเมื่อวาน
ให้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 คนมีโชคพาไป เอาก็ซั่นเดี๋ยวรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
เอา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 สาธุสาธ
ขอบุคุณพระอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ